โอเคครับผมก็เมื่อวานเราได้ลองส่ง แจ้งแบนเนาะผู้กระทำผิดต่างๆนานาเนาะสำหรับเกม PointBlank ตั้งแต่เมื่อวานละผมก็ลองเช็คแล้วว่าเขาไม่ได้ อันนี้เลย ไม่รู้ว่าแจ้งแล้วจะตรวจสอบหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าเมื่อวานผมลงคลิปไป3คลิปเนี่ยอ่ะ ผมจะไม่ผมจะให้คนที่ดูหรือว่าผมมาดูได้แค่3มันจะมี3คลิปใช่ไหม เราส่งเราทำไป display port ให้แล้วก็ เขายังไม่ดูเลยคลิปมันจะเป็น0คนอยู่เลยโอเค ก็ display ที่ผมทำไว้ให้ก็น่าจะเป็น อันส่งเช็คโปรเนี่ยอ่าน ตัวนี้ เขายังไม่ดูเลยเราก็ <laughs> สุดจะพูดครับผมก็สำหรับการส่งเช็คโปรเนาะ สำหรับ PointBlank ก็จากราวๆนี้แหละ ก็ เนี่ยก็แบบแพลตฟอร์มเขาจะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ sync เข้าใน อันนี้เนาะให้เข้าเป็น Google เรา Google เป็น ID Google Gmail ของเรา แล้วก็ระบุชื่อแล้วก็ชื่อในเกมคนที่แจ้งแบนอย่างนี้เวลาด้วย ปึ๊บแล้วก็ อะไรอีกเนี่ย ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง ลงมาจนถึงกับหลักฐานหลักฐานนะภาพ ใช่ ภาพและเวลาภาพและเวลาเวลามันก็จะระบุอยู่ในคลิปนะผม ระบุอยู่ในคลิปเห็นไหมก็มีให้ ทั้งเวลาทั้งวันที่ โอเคคลิปนี้ก็น่าจะฝากไว้แค่นี้เลยครับผมขอบคุณครับ